สวัสดีครับผมเก่งมารูครับ และในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม NFT ที่มีชื่อว่า Space Crypto นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ หลังจากที่ผมทดลองเล่นมาแล้ว 1 วันเต็มๆนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ย ROI ประมาณกี่วันกันแน่นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้แนะนำให้ เพื่อนๆมาลงทุนกันนะครับ ถ้าใครอยากจะมาลงทุนก็ศึกษาด้วยตนเองคิดดีๆก่อนมาลงทุนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เกม Space Crypto เนี่ยมันเป็นแนวเกมประเภทแบบยานนะ เอายานไปสู้กับบอสนะครับผม ก็มีหลายระดับเลยตั้งแต่ Common ไปจนถึง Mystical นะครับ ก็ไล่ไปเลยนะ Common Rare Super Rare Epic Legend แล้วก็ Mystical นะครับ ก็ตามระดับความหายากนะ ในแต่ละหนึ่งรอบเนี่ยเพื่อนๆดูด้านขวาครับ เราจะสามารถลงตัวยานบินของเราเนี่ยได้สูงสุด 15 ลำนะครับ แต่ว่าไอ้ 15 ลำเนี่ย ถ้าเกิดว่าตอนที่เราสู้บอสไปแล้วเนี่ย มียานลำใดลำหนึ่ง stamina หรือว่ากระสุนหมดเนี่ย เราก็สามารถเอายานลำอื่นที่เรามีเนี่ย เอามาทดแทนยานลำนั้นได้นะครับ ก็ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราจะมาเล่นเกมนี้เนี่ย เราควรจะมิ้นตัวละครเนี่ย หรือว่ามิ้นยานของเราเนี่ยให้ได้เยอะๆใน ID เดียวนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปด่านสูงๆแล้วพอเราได้ไปด่านสูงๆเนี่ย รางวัลของด่านหลังๆ มันจะเยอะครับเพราะฉะนั้นการเปิดหลายจอในเกมนี้ไม่ค่อยดีครับ ควรจะเปิดจอเดียวแต่ว่ามีหลายๆตัวนั่นเองนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ 15 ตัว นี่เวล1เลย มันก็จะตี auto ให้เราเลยนะครับ ตีเลยพอบอสตายปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ของรางวัลมาเป็นเหรียญ SPE นะครับผม เกมนี้มี 2 เหรียญนะครับ คือ SPG กับ SPE นะครับ SPG เนี่ยเอาไว้มิ้นยานของเราอย่างเดียวเลย ส่วน SPE เนี่ยก็คือ reward ที่เราได้มาจากการฆ่าบอสเสร็จนะครับ แล้วก็ยังสามารถเอามาใช้ซื้อ base เพื่อ reload stamina reload กระสุนให้มันไวยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับณตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ พูดต่อทีนี้นะครับก็คือ สมมุติว่าเนี่ย15 ตัวที่ผมลงไปรอบแรกเนี่ย stamina มันหมดแล้วมันได้ถึงประมาณเนี่ยด่าน 9 ด่าน 10 ใช่ไหมผมก็ต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่ามันมีเวลากำหนดอยู่ด้านบนครับ อย่างเช่นด่าน 10 อย่างเงี้ยมันมีเวลาอยู่แค่ประมาณ 3 นาทีเนี่ยเราก็ควรจะต้องเอาตัวพวก rare super rare ลงไปแบกบ้างครับ เพื่อให้ทันเวลา 3 นาทีนะ ก็คือพูดง่ายๆ common น่ะมันลงได้แค่ด่านแรกๆครับ ด่านหลังๆ มันจะสู้ไม่ทันเวลานั่นเองนะ หรือไม่ก็กระสุนหมดก่อนครับ เราก็เลยต้องมีตัวแบกหรือว่ามิ้นตัวเยอะๆ เพื่อมาฆ่าบอสหลังๆ นั่นเองนะอ่ะสรุปอย่างนี้เลยละกัน ทีนี้อันนั้นก็เป็นแค่วิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ อันนี้ผมก็จะมาบอกถึงค่า ROI ที่ผมได้มาทดลองเล่น 1 วัน อันนี้คือไม่ใช่ testnet นะครับ อันนี้คือเปิดแล้ว แล้วก็เล่นจริงๆ ทดลองมาเล่นเต็มๆเลย 1 วันเต็มๆนะครับ ก็คือถ้าเราจะมิ้นยานเนี่ย เราจะต้องใช้ 2.5 เหรียญ SPG นะครับ ในการเปิด 1 ยาน ในที่นี้ถ้าเราจะเปิด 10 ยาน เราก็ต้องใช้ 25 เหรียญครับ แล้วก็ใน ID เนี่ยของผมอ่ะ ผมเปิดทั้งหมดก็คือ 60 ยานนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะไล่ไปเลยนะ 60 ยานได้อะไรบ้างนะครับ อ๋อ แล้วก็ผมจะได้ฟรีมาอีก 1 ตัวจากการ stake ของเกมนี้นะครับ ก็รวมเป็น 61 ยานนะ นี่ก็จะเป็นตัวละครทั้งหมดที่ผมได้มานะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น common มี rare เยอะอยู่นะ แล้วก็มี SR แล้วก็จะได้ Epic มา 1 ตัวครับ นี่ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แหละ <laughs> โอเค สรุปนะครับก็คือผมเปิดไป 61 ตัวเนี่ย จะได้ Epic มา 1 ตัวนะครับ SR 4 R 10 ตัว แล้วก็ Common ที่เหลือนะครับ 46 ตัวครับผม อันนี้คือ ID ที่ผมได้นะ เล่น 61 ตัวนะครับ ทีนี้จะพามาดูราคาครับผม ก็คือตอนนี้ผมลงทุนไปแค่ 60 ตัวนะ ตัวละ 2.5 เหรียญถูกไหมครับ เท่ากับว่าผมใช้เหรียญ SPG ทั้งหมด 150 เหรียญนะครับ ทีนี้ราคาเหรียญ SPG ตอนนี้เนี่ยคือณปัจจุบันนะ คือ 1.6032 นะครับแปลงเป็นเงินก็คืออยู่ที่ 51.77 บาทนะครับ แบบคร่าวๆนะก็ 51.77 คูณ 150 เหรียญ SPG ครับ เท่ากับว่าถ้าเพื่อนๆจะมาลงทุนตอนนี้นะครับ ถ้าลงทุนเท่าผมนะ 60 ตัวนะครับ จะอยู่ที่ 7,765 บาทนะ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดที่ราคา 51 บาทครับ ผมมาซื้อเหรียญทิ้งไว้ตอนที่มันราคา 45 บาทครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอา 45 คูณ 150 อันนี้คือต้นทุนจริงๆของผมก็คือ 6,750 บาทครับ นี่คือต้นทุนของผมในการเปิด ID นี้ครับ อันนี้ไม่นับค่าแก๊สนะ ค่าแก๊สก็อาจจะบวกอีกสัก 500 นะครับผม ก็ตีเป็น 7,250 ละกันครับ ID นี้นะ แล้วก็หลังจากที่ผมไปลองเล่นมาแล้วครับ 1 วันเต็มๆ จริงๆก็จะบอกว่าไอ้1วันเนี่ย ก็คือไม่ได้เล่นตลอดด้วยนะ เพราะว่าตอนที่เซิร์ฟเวอร์มันเปิดอะเซิร์ฟมันเน่าครับ แล้วมันแบบมันหลุดตลอดเวลา คือผมเล่นได้ไม่เต็มที่เลย เล่นได้จริงๆอ่ะก็คือตอนแบบตอนเที่ยงเลยอ่ะ ตอนเที่ยงเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนอ่ะ เล่นจริงๆอ่ะแค่ 12 ชั่วโมงเองครับ เพราะว่าที่เหลือมันเหมือนแบบ เล่นได้บ้างไม่ได้บ้าง เข้าเข้าออกออกหลุดหลุดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนับจริงๆอะเต็มที่แค่12ชั่วโมงไอช่วงเวลาที่เหลือแบบ เล่นได้บ้างไม่ได้บ้างครับ ก็เนี่ย1วันที่ผมเล่นมาคือ 92.71 เหรียญ อันนี้เหรียญที่ได้เป็น reward ของ SPE นะครับผม 92.71 นะครับ ทีนี้ราคา SPE ณ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 3.0177 นะครับโอ้ตอนแรกมันเยอะกว่านี้อีกเนี่ย ตอนนี้ผมเปิดคลิปอะ 3.2 นะ ไปประมาณเริ่มลงครับ ก็เอาเท่านี้เลย 3.017 นะครับผม แปลงเป็นเงินก็คืออยู่ที่ 97.45 บาทนะครับ ต่อ 1 เหรียญ เราคูณไปเลยครับ 97.45 นะครับ เท่ากับ 9,034 บาท
Wow!
เห็นไหมครับ เราเล่นแค่วันเดียว เรากำไรแล้วนะครับผม ไม่ใช่แค่คืนทุน แต่กำไร ถ้าถอนตอนนี้คือกำไรแล้วครับ แต่ประเด็นมันคือ เขายังไม่ได้เปิดให้ถอนครับทุกคน เนี่ยเงื่อนไขการถอนก็คือต้องมี 40 SPE นะ แล้วพอเราถอนปุ๊บ เราจะติด cooldown 14 วันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะถอนคิดดีๆนะ แต่ตอนนี้มันถอนไม่ได้ครับ อาจจะต้องรอให้เขาเปิดระบบถอนก่อนนะครับผม ก็อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมได้เล่นจริงๆ แล้วก็ ราคาเหรียญจริงๆนะครับ ไม่ได้มโนขึ้นมานะ มันเป็นไปตามนี้จริงๆ แล้วผมก็คำนวณให้ทุกๆคนดูนะครับ ว่ามันคืนทุนภายใน1วันจริงๆครับ แต่ก็ตัดสินใจด้วยตนเองนะครับ ว่าจะลงทุนหรือไม่ลงทุน อันนี้ก็ลองคิดดีๆนะครับ เพราะว่ามันก็มีเงื่อนไขหลายอย่างนะ เพราะว่ามันเป็นเกม2เหรียญด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องการถอนก็ค่อนข้างนานนะครับผม เนี่ยถอนปุ๊บก็ต้องรอ 14 วันอย่างเงี้ย ก็ตัดสินใจกันดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกัน ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม